กราบสวัสดี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยเรานะครับ ก็เป็นประเพณีเป็นธรรมเนียมของเราปฏิบัติกันมานานนะครับ ในการที่จะรดน้ำขอพร จากผู้สูงอายุนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตเราในการที่จะดำเนินการ สู้ชีวิตต่อไปในปีข้างหน้านะครับ ก็ถือว่าเป็นการ งานที่เป็นมงคลนะครับ แล้ววันนี้ผมพร้อมด้วยท่านนายกเผด็จนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับโอ้ขอบคุณมากครับ โอ้ลายสวยซะด้วยนะครับเนี่ยครับ ไหนอย่างก็ของแท้เลยนะครับ <laughs> ครับก็ผมท่านพร้อมด้วยท่านนายกเผด็จก็มาหาพี่น้องเพื่อความเป็นสิริมงคลเช่นกันนะครับ แล้วก็ฝากบอกลูกๆและหลานทุกคนว่าให้ดูแลผู้สูงวัยให้ดีนะครับ แล้วรดน้ำท่านก็รดที่มือนะครับ เพราะว่าอย่าไปรดที่ตัวอากาศมันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ เป็นห่วงสุขภาพผู้ผู้สูงอายุนะครับ อย่างผมอย่างนายกเผด็จกำนันนี่นะครับ เอ่อเรียนว่า รดตรงไหนก็ได้ครับยังแข็งแรงอยู่ยังหนุ่มอยู่นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วก็ เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะครับ ประสบแต่ความสุขนะครับสำหรับผมนะครับชาดาไทยเศรษฐ์ชีวิตที่เหลือเพื่อชาวอุทัย